ครับมาพบกับ S Artifact นะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีนะครับ จริงๆผมเตรียมตัวจะทำคลิปลงมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ไม่สะดวกนะครับ บวกกับ เราก็เตรียมแผนจะ เล่าเรื่องของรุ่นนี้เป็นพิเศษเนื่องจากผมเนี่ยรอรุ่นนี้มานานมากนะครับ ตั้งแต่เห็นได้ข่าวก็แบบติดตามมาตลอดนะครับ ก็ถือโอกาสได้จองนะครับ แล้วก็ประทับใจในเรื่องของการพิมพ์ต่างๆมาครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สวยมากนะครับ ก็ โดยส่วนตัวผมเคารพนับถือ แล้วก็ คาดหวังว่าอยากจะเป็นเจ้าของนะครับเหรียญหลวงปู่ศุขสักครั้งหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าพอมีการทำครบรอบมรณการนะครับ อนุสรณ์สถานอนุสรณ์ครบรอบ100 ปีเหรียญหลวงปู่ศุขนี้ผมดีใจมากรีบจองเลยนะครับเรามาพูดถึงเหรียญกันดีกว่า เหรียญนี้คือเหรียญ ย้อนยุคนะครับ100 ปีหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ รู้กันแน่นอนว่าเหรียญหลวงปู่ศุขเนี่ยรุ่นแรกนี่ไปไกลมากๆแล้ว2466นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ใช้วิธีการทำแบบโบราณนะครับ ก็คือการหล่อพิมพ์แบบโบราณเป๊ะนะครับ รวมถึงมวลสารทองแดงผสมโลหะนะครับ เรียกว่าใครจองไปเนี่ยเรียกว่าแต่ละเหรียญเนี่ยหน้าตาโอเคพิมพ์มาเหมือนกัน แต่ว่า เนื้อที่ได้ไปเนี่ยแต่ละคนเนี่ยลุ้นๆเลยนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ รุ่นนี้ผมบอกเลยว่าทำเหมือนกับ ได้เหรียญรุ่นแรกเป๊ะๆนะครับ มีการเอามาเทียบกันหลายที่แล้วนะครับ สวยงามมากๆ แล้วก็ตอนนี้บอกเลยว่าหมดวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ 200,000 เหรียญหมดวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ณ เวลาปัจจุบันนะครับ ก็จะเห็นว่า ได้รับความนิยมมากๆ ไม่น่าเชื่อเลยว่าหมดวัดภายในไม่ถึงเดือนนะครับ ตั้งแต่ เอาออกมานะครับ ก็ผมก็ดีใจนะครับ รุ่นนี้วันนี้ก็มาแบ่งปันความรู้มาเผยแพร่บารมีของหลวงปู่ศุขนะครับ ข้อมูลที่ผมจะบอกตอนไปนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญมากใครที่ติดตามรุ่นนี้นะครับจะ บอกเลยว่าเซฟวิดีโอนี้ไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่าแต่ละคนอาจจะพูดไปไม่เหมือนกัน แต่ผมเนี่ยไปรวบรวมข้อมูลมาให้หมดแล้วนะครับ รุ่นนี้ฟังผมให้ดีๆนะ รุ่นนี้มีแค่2บล็อกนะครับ2บล็อกนะครับ ด้านหน้ามีแค่2บล็อกนะครับ ด้านหลังมีแค่บล็อกเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันจะเกินกว่านี้มันจะเป็นแค่การกดพิมพ์ที่ไม่เหมือนกันนะครับ กดพิมพ์ที่ไม่เหมือนกันเนื่องจากมันพิมพ์มาเยอะมากๆ แล้วก็แบบมันขยงขยื่นมันนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวเนื้อ ผิวนะครับของทองแดงเฉพาะทองแดงเนี่ยพิมพ์มา 200,000 เหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่มีทางที่จะแบบเป๊ะ 200,000 เหรียญรวมถึงเนื้อผสมโลหะแต่ละเหรียญก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าด้านหน้าเนี่ยเหมือนกันอยู่ที่ว่าคนพิมพ์คนที่ช่วยทำเนี่ย ยังไงบ้างแล้วใครโชคดีได้เหรียญที่แบบคมชัดไปนะครับ ทีนี้เราพูดถึงเหรียญของผมดีกว่าเหรียญของผมเนี่ยผมจองจากวัดตอนออกวัดเนี่ย100 บาทนะครับไอตอนจองจากวัด100 บาทหน้าวัด199นะครับ ก็ โชคดีจองทันนะครับ ตอนที่ออกมาพอดี แล้วตอนนี้ก็ขึ้นว่าเรียกว่าขึ้นไปไกลแล้วนะครับนะมาดูบล็อกนี้ที่ผมได้ดีกว่าบล็อกเนี้ย1ใน2บล็อกด้าเนี่ยผมได้บล็อกทองคำมานะครับ ว่ากันว่าตอนนี้เป็นบล็อกที่ยอดฮิตที่สุดนะครับ เรามาดูกันใกล้ๆดีกว่าโอเคบล็อกเนี่ยครับบล็อกทองคำเนี่ยนะครับ ตรงพิมพ์ฐานเนี่ยคมชัดมากเห็นไหมคมเส้นคมมากมีแบบ ความเหรียญแบบโบราณย้อนยุคอะนะครับ สวยงามมาก นะครับ สวยงามจริงๆนะ แล้วก็บล็อกนี้ตรงใต้ตัวคอนะครับ จะมี เนื้อเกินมานิดนึงนะเป็นเหมือนเสี้ยนเกินมานิดนึงนะครับ แล้วก็ มันจะมีด้านบนลอลิงนะจะมีขีดเล็กๆเห็นไหมมีขีดเล็กๆนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือเรียกว่าบล็อกทองคำบล็อกทองคำนี้จะมีอยู่ จะพิมพ์ที่เหรียญทองคำเหรียญนวะโลหะนะครับ ผงตะไบทองแล้วก็เหรียญ เงินนะฮะแล้วก็มาช่วยพิมพ์ให้กับทางเหรียญของ ทองแดงนะครับ แล้วก็ นิดหน่อยมีหลุดมานิดหน่อยกับเหรียญที่เป็นเนื้อเปียกทองนะครับ ประมาณนั้น ด้านหลังเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับ อยู่ที่ว่าความคมชัดจะขนาดไหน แต่ว่าด้านหลังที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือ เม็ดที่3นะครับเขาเรียกว่าขีดไข่ปลานะครับ ขีดไข่ปลาเม็ดที่3เนี่ยอันนี้คือคมชัดมากนะครับนะ ที่ผมได้มาคมชัดมาก แล้วก็มีตัวเลข run number 187,735เนี่ยครับ แล้วก็ตัวโค้ดที่ต่อไปครบรอบ100 ปีนะครับ ย้อนยุคนะฮะเหรียญนี้สวยงามมากนะครับ ก็ถามว่าแบ่งปันไหมก็ถามมาได้ครับ แต่ว่าเหรียญเนี่ยผมไม่ได้แบ่งนะแต่หมายถึงว่าช่วยหาให้ได้นะครับ ใครตามหาก็ทัก inbox มาได้นะครับนะมี ตัวพิมพ์ทองเป็นบล็อกทองคำกับบล็อก ทองแดงนะครับนะอันนี้ก็ เท่านี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับ